สวัสดีครับ วันนี้ เราก็จะมา สาธิตวิธีการใช้เครื่องมือจิ้ม ทางไฟฟ้านะครับ อันนี้ ยี่ห้อนี้ นะเป็นสินค้าที่ผลิตมาจาก เมืองจีน ครับ ราคาที่ซื้อมาก็อยู่ประมาณ200นะครับ อันนี้ผมก็ซื้อมา ได้ประมาณ2ปีแล้ว นะก็มีที่ป้องกันการ นะอันตรายจากความแหลมคม นะครับ เราก็จะมาดูวิธีการใช้ นะครับ ที่ตัวรถกันเลยครับว่าเขาใช้งานกันอย่างไร ก่อนอื่น เราจะต้องทำความเข้าใจในเบื้องต้นก่อนว่า ขั้วลบ ของแบตเตอรี่เนี่ย จะต่อลงที่ส่วนใดส่วนหนึ่งของ เครื่องยนต์หรือ ต่อลงที่ บอดี้รถ เพราะฉะนั้นเนี่ย นะครับ เมื่อมีการต่อลงเนี่ย ในส่วนของ ตัวที่เป็นโลหะ นะครับ ตัวเครื่องยนต์เนี่ยก็จะมี ขั้วลบ ตอนนี้เรารู้ได้ยังไงว่ามันเป็นขั้วลบครับ นะครับ ผมก็จะนะครับ เอาปลายสายอีกข้างหนึ่ง นะครับ คีบเข้าที่ขั้วบวก นะครับ แล้วก็เอามาจิ้มเลยครับ เห็นไหมครับ เห็นสีแดงไหมครับ นะ อันเนี้ยที่เครื่องยนต์เนี่ยจะเป็นขั้วลบ นะครับ มันครบวงจรแล้ว ผ่านโหลดทางไฟฟ้า เห็นไหมครับ พอจิ้มแล้วก็จะมีสีแดงปรากฏ นะครับ ก็เครื่องมือตัวนี้ก็ถือว่าคุณภาพก็โอเคนะครับ นี่ เห็นไหมครับ นี่เป็นขั้วลบ นะ นี่เป็นขั้วลบแม้กระทั่งโช้ค นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสรุปได้ว่า ในส่วนของโครงสร้างหรือบอดี้รถเนี่ยจะเป็นขั้วลบ ตอนนี้เราก็มาเปลี่ยนไปคีบ ที่ เอาที่เบรกดูมั่งที่ครับ เบรกเท้า อยากรู้ว่าเบรกเท้าเป็นยังไงครับ เราก็มาจิ้มที่ขั้วบวก เห็นไหมครับ ผลปรากฏพอเรา นะครับ คีบ ที่ขั้วลบนะครับ ก็คือโครงที่เป็นโลหะ เอามาจิ้มที่ขั้วบวกก็จะเป็นสีเขียว ก็คุณภาพสินค้าเขาก็ถือว่าโอเคนะครับ นะ ตอนนี้ เดี๋ยวเราก็จะ มา ทำการ ทดสอบหาไฟ นะครับว่าสายไฟเส้นไหนมีไฟมาบ้าง นะครับตอนนี้ก็ เราก็เอาคีบไว้ที่ส่วนใดส่วนหนึ่งของรถเลยครับ นะ อันนี้ก็ขั้วลบมาจิ้มบวก เป็นสีเขียว นะครับตอนนี้ก็ จะไปที่หน้าปรับ เราก็จะทำการหาไฟนะครับ อันนี้เราก็ได้ทำการรื้อออกมาแล้ว เดี๋ยวเราก็จะทำการออนสวิตช์เพื่อจ่ายไฟเข้าในระบบ นะครับอันนี้ก็ มีไฟวิ่งผ่านสวิตช์กุญแจแล้ว คือในระบบไฟเนี่ยนะครับ ไฟจากขั้วบวก ก็จะวิ่งผ่านระบบฟิวส์ วิ่งผ่านระบบฟิวส์มานะครับเข้ามาที่ สวิตช์กุญแจ นะครับจะวิ่งเข้ามาที่สวิตช์กุญแจก็อาจจะวิ่งขึ้นไปที่ข้างบนนะครับแล้วก็ไปเชื่อมต่อกันมา เป็นตัวตัดนะครับ กุญแจก็จะเป็นตัวตัดระบบไฟจากขั้วบวกแบตเตอรี่ ไฟจากขั้วบวกแบตเตอรี่เนี่ย เมื่อเรา on สวิตช์กุญแจแล้วนะครับเมื่อเข้าเกียร์ว่าง เราก็ จะเห็นสัญญาณไฟสีเขียวขึ้น อันนี้ก็คือ ไฟจากขั้วแบตเตอรี่เนี่ยเมื่อ on สวิตช์กุญแจนะครับแล้วก็ไปลงกาวที่ไหนครับ มันจะไปลงกาวที่ เครื่องยนต์นะครับในตำแหน่งสวิตช์เกียร์ว่าง เวลาเราผ่าเครื่องมานี่เราก็จะเจอ นะครับในตำแหน่งเกียร์ว่าง ถ้าเกิดเราเข้าเกียร์ล่ะจะเกิดอะไรขึ้นครับเข้าเกียร์มันก็ไม่ลงกาวไฟมันก็จะดับไป นะครับ เห็นไหมครับ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ครับ เสร็จแล้ว เราก็จะ มาดูสิครับว่าไฟมันจ่ายมาที่ ตรงจุดไหนบ้าง นะครับอันนี้เราก็ลอง ทำการจิ้มดูเลยนะครับสายสีน้ำตาล เห็นไหมครับ นี่ก็มีไฟสีน้ำตาลนี่ สายสีน้ำตาลนี่ก็จะมีไฟปรากฏแล้วนะครับก็แสดงว่ามีไฟนะครับอันนี้ นะเรามาจิ้มดูสายสีดำเอาไม่มีไฟ นะครับ อันนี้มีไฟอ่อนๆนะครับ มีไฟจ่ายมาอ่อนๆเป็นสัญญาณ ไฟอ่อนๆเป็นสายสีเขียวนะครับนี่ มีไฟมาอ่อนๆแล้วก็เราก็ไปเช็ค จิ้มต่อไปครับนี่นะครับเนี่ยวิธีการหาเรา ก็จะหาแบบนี้ครับ นะเราก็จะรู้แล้วอ๋อสายน้ำตาลมีไฟมานะเนี่ยนี่คือประโยชน์ของเขาว่าเอ๊ะมันไฟมัน มาอย่างไรโดย การที่เราใช้ ตัวเนี้ยนะครับหาว่าไฟมา คือถ้าเรารู้ขั้วบวกขั้วลบนี่ก็จบแล้ว นะครับเราก็สามารถที่จะ ไล่ระบบไฟได้โดยใช้แค่ เนี่ยเครื่องมือจิ้มอย่างเดียวเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยอันนี้มีไฟ นะครับ อันนี้ไม่มีไฟ อันนี้มีไฟมาอ่อนๆนะถ้าเราอยากรู้ว่ามากี่โวลต์เราก็ต้องใช้มิเตอร์นะครับ อันนี้เป็นการเช็คดูเบื้องต้นว่าตรงไหนมีไฟมั่งเห็นไหมครับสายสีฟ้านี่มีไฟมารอ เห็นไหมครับ โอ้นี่ไฟสว่างจ้าเลยนะครับ เห็นไหมครับ สองเส้นนี้มีไฟ นะครับ นะ เนี่ยคือเป็นวิธีการหา นะครับเป็นวิธีการหา ก็อันนี้ก็ น่าจะจบนะครับวิธีการใช้เครื่องมือสำหรับการ จิ้มวัดหาขั้วบวกขั้วลบหาการจ่ายกระแสไฟไปตาม ตำแหน่งต่างๆนะครับก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ สวัสดีครับ